ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ Update ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจและบรรยากาศการลงทุนทั่วโลก รวมถึงคำแนะนำการลงทุนค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อหลาย ๆ ตลาดทั่วโลกตอนนี้ยังคงเป็นปัญหาเรื่องเงินเฟ้อสูง จนทำให้ธนาคารกลางของหลายประเทศต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ตลาดทั่วโลกเกิดความผันผวนขึ้นตามไปด้วย และแม้ว่าการผ่อนคลายมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงที่ผ่านมา จะช่วยให้หลาย ๆ ตลาดอย่างจีนและญี่ปุ่นทยอยฟื้นตัวได้ดีขึ้น แต่ล่าสุดจำนวนของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ก็ได้กลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง พร้อมๆกันกับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ แล้วท่ามกลางบรรยากาศการลงทุนในช่วงเวลานี้ที่เศรษฐกิจกำลังผันผวน เราต้องปรับพอร์ตการลงทุนกันอย่างไร บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นที่คำแนะนำการปรับพอร์ตที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้บลจ.กรุงศรีเริ่มต้นแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนที่เน้นการลงทุนในหุ้นจีน เช่น KFH China D แม้ตลาดจีนนั้นจะเจอแรงกดดันจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐเพิ่มขึ้น หลังสหรัฐไปเยือนไต้หวันทำให้ทางการจีนไม่พอใจ และซ้อมรบในบริเวณใกล้เคียงไต้หวันมากขึ้น แต่ทั้งจีนและสหรัฐก็ยังไม่มีนโยบายตอบโต้ที่รุนแรงแต่อย่างใด อีกทั้งทางการจีนและธนาคารกลางจีนยังได้ออกนโยบายกระตุ้นเพิ่มเติม โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน นอกจากนี้ KFC Mega ก็เป็นอีกกองทุนที่น่าสนใจเพิ่มน้ำหนักในเวลานี้ เพราะเป็นการลงทุนในกลุ่มบริษัทจีนที่มีแนวโน้มเติบโตไปกับเมกะเทรนด์ และแม้ว่าจะได้รับปัจจัยลบจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ แต่หุ้นกลุ่มเมกะเทรนด์ของจีนก็ยังได้รับแรงหนุนจากการดำเนินนโยบายที่ผ่อนคลายของรัฐบาลเป็นอย่างดี และจากการที่ภาพตลาดโดยรวมยังคงมีความผันผวน จึงยังแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนผ่านกองทุน KFG Brand เพราะมีความผันผวนและดาวไซด์น้อยกว่าตลาด เนื่องจากมีการลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพสูง รายได้และกำไรเติบโตสม่ำเสมอ อีกหนึ่งกองทุนที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้คือ KFG Tech ที่เอาชนะตลาดได้ต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน ที่ราคาน้ำมันและวัตถุดิบต่างๆ พากันปรับตัวลดลง รวมถึงแนวโน้มของบริษัทต่างๆ หลังประกาศงบไตรมาส 2 ก็ออกมาดีขึ้น ทำให้โอกาสการฟื้นตัวของกลุ่มเทคโนโลยียังมีอีกมาก และอีกกองทุนที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยก็คือ KF Health เพราะช่วยลดความผันผวนของการลงทุนในช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวได้ นอกจากนี้อุตสาหกรรมยังมีระดับราคาไม่แพง และ EPS เองก็ผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวม ส่วนพอร์ตการลงทุนตราสารหนี้ช่วงนี้ยังคงแนะนำปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนกลุ่มที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น ซึ่งผู้จัดการกองทุนยังคงแนะนำกองทุน KF Smart เนื่องจากกองทุนได้รับผลประโยชน์จากราคาตราสารหนี้ที่รับรู้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว หากแต่ยังมีโอกาสที่กองทุนจะมีระดับความผันผวนที่สูงกว่าปกติอยู่บ้าง ทั้งนี้แนะนำให้ลงทุนขั้นต่ำ 3 เดือนขึ้นไป เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำดีๆเหล่านี้มาจากประเด็นไหนกันบ้างมาติดตามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดสหรัฐกันก่อนเลย โดยผู้จัดการกองทุนได้มีการปรับลดมุมมองเชิงบวกต่อตลาดสหรัฐ เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงสูง โดยมีสาเหตุจากราคาพลังงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ด้าน GDP ของสหรัฐปรับตัวลดลงในไตรมาส 2 ของปีนี้ ส่วนเฟดก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 เป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกัน สู่ระดับร้อยละ 2.25 ถึง 2.5 ในการประชุมเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเจอโรม โพเวล ประธานเฟดได้กล่าวว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตขึ้นอยู่กับข้อมูลทางเศรษฐกิจ และอาจมีการชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ในอนาคต โดยภาพรวมตลาดสหรัฐในตอนนี้ยังคงผันผวน และต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดต่อไป โดยเฉพาะความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐที่กลับมาอีกครั้ง มาต่อกันที่ตลาดยุโรปกันบ้าง ผู้จัดการกองทุนได้ปรับเพิ่มมุมมองต่อตลาดยุโรปเล็กน้อย เนื่องจากตลาดยุโรปมีการปรับตัวดีขึ้นตามเซนติเมนต์ของตลาดโลก อีกทั้งอัตราเงินเฟ้อก็ส่งสัญญาณชะลอตัวลง และเศรษฐกิจยังสามารถขยายตัวได้อยู่บ้าง อย่างไรก็ตามอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเขตยูโรโซนเดือนมิถุนายนได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยมีสาเหตุมาจากราคาอาหารและการบริการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น และราคาพลังงานชะลอตัวลง นอกจากนี้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB จึงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ในการประชุมเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม และคาดว่าจะทยอยขึ้นดอกเบี้ยเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ส่วนจีนนั้นเป็นอย่างไรมาลองดูกันค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการปรับลดมุมมองเชิงบวกต่อตลาดจีน เนื่องจากภาพรวมตลาดยังคงผันผวนจากความตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐ แรงกดดันจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ขาดสภาพคล่อง และจำนวนเคสโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นทำให้ GDP ขยายตัวเพียงร้อยละ 0.4 ในไตรมาสที่ 2 เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันกับปีก่อนหน้า อย่างไรก็ตามจีนยังมีข่าวดีจากการที่ PMI ภาคการบริการและภาคการส่งออกเดือนมิถุนายนปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยมีแรงสนับสนุนจากอุปสงค์ภายในประเทศ การส่งออกเดือนมิถุนายนปรับตัวเพิ่มขึ้น และจากปัญหาที่เกิดขึ้นล่าสุดทางจีนก็ได้ออกนโยบายกระตุ้นเพิ่มเติมแล้ว โดยเฉพาะในภาคอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้น มาดูมุมมองต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนมีการปรับเพิ่มมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่น โดยมีสาเหตุหลักมาจากการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 และจากการที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลาย เช่น การคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคม และการปรับเพิ่มการคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อสำหรับปีงบประมาณปัจจุบันถึงเดือนมีนาคม 2566 เป็นต้น นอกจากนี้การผลิตภาคอุตสาหกรรมปรับตัวเพิ่มขึ้น และการส่งออกการนำเข้าเดือนมิถุนายนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น อีกทั้งตลาดญี่ปุ่นจะยังมีความผันผวนอยู่อีกสักพัก จึงต้องระวังความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน รวมถึงจำนวนเคสโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วในประเทศไทยข้อมูลทางเศรษฐกิจจะมีทิศทางอย่างไร มาติดตามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่การส่งออกเดือนมิถุนายนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยได้รับแรงขับเคลื่อนหลักๆมาจากการส่งออกสินค้าเกษตรและสินค้าแปรรูปในภาคการเกษตรเช่นเดียวกับการนำเข้าที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามผลผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนกลับปรับตัวลดลงเนื่องมาจากการหยุดชะงักที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 อัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับตัวลดลงส่วนอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังคงเร่งตัวขึ้นโดยกระทรวงพาณิชย์ได้ปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อสำหรับปี 2565 มาอยู่ที่ระดับร้อยละ 5.5 ถึง 6.5 จากเดิมที่อยู่ที่ร้อยละ 4.5 และนี่ก็คือไอเดียการลงทุนดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกันค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ